หนทางการบำเพ็ญตอนที่สี่การสร้างความสุขสองสัปดาห์ผ่านไปนับตั้งแต่ไหมได้ไปเยือนสถานธรรมครั้งล่าสุด เปลวไฟแห่งความสงบที่เคยสว่างไสวในใจของเธอเริ่มริบหรี่ลง ท่ามกลางพายุแห่งปัญหาถาโถมในที่ทำงาน ทั้งความกดดันจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน ทำให้จิตใจของเธอว้าวุ่นและขุ่นมัว ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่เธอกลับถึงบ้าน ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงเกาะกุมหัวใจ นี่คงเป็นบททดสอบแรกบนเส้นทางบำเพ็ญของเรา เธอรำพึงกับตัวเอง ความคิดนี้จุดประกาย ความหวังเล็กๆขึ้นในใจ แทนที่จะจมอยู่กับความทุกข์ เธอตัดสินใจที่จะแสวงหาหนทางดับทุกข์นั้น ไหมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูอย่างไร้จุดหมาย แล้วสายตาของเธอก็ไปสะดุดกับประกาศชั้นเรียนธรรมะออนไลน์ในค่ำคืนนี้ หัวข้อวิธีการสร้างความสุข ช่างตรงกับสิ่งที่ใจเธอโหยหาเหลือเกิน ราวกับสวรรค์ได้ยินคำภาวนาของเธอ เมื่อถึงเวลาเรียนภาพของท่านอาจารย์สมชัย ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ชายสูงวัย ผู้มีใบหน้าเปี่ยมด้วยเมตตา และรอยยิ้มอันอบอุ่น เพียงแค่ได้เห็นท่านความรู้สึกวุ่นวายในใจของไหม ก็สงบลงอย่างน่าประหลาด ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก ท่านอาจารย์เริ่มต้นสอนด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง หากแต่เกิดจากใจที่รู้จักปิติยินดี และขอบคุณในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา คำสอนของท่านอาจารย์ทำให้ไหมฉุกคิด เธอเริ่มมองย้อนกลับไปถึงปัญหาที่ทำงาน แทนที่จะมองว่าเป็นภาระเธอ ลองเปลี่ยนมุมมองว่ามันคือบททดสอบที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น คือโอกาสให้เธอได้ขัดเกลาจิตใจ จงอย่าเปรียบเทียบชีวิตของเรากับผู้อื่น ท่านอาจารย์สอนต่อ เพราะแต่ละคนมีเส้นทางและบทเรียนที่แตกต่างกันไป จงทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดก็พอ คำพูดนี้แทงใจไหมอย่างจัง ที่ผ่านมาเธอเฝ้าเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนจะรับมือกับทุกอย่างได้ดีกว่าเสมอ และนั่นยิ่งทำให้เธอรู้สึกแย่ลง แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าการกระทำนั้นมีแต่จะบั่นทอนความสุขของตัวเอง และสิ่งสำคัญที่สุดท่านอาจารย์เน้นย้ำ คือการเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีของตนเอง แทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงผู้อื่น เพราะสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง คือใจของเราเอง ชั้นเรียนจบลงแล้ว แต่บทเรียนที่แท้จริงสำหรับไหม เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ปัญหาในที่ทำงานยังคงอยู่ แต่ใจของเธอไม่เหมือนเดิม อีกต่อไป มันถูกแทนที่ด้วยความสงบความเข้าใจ และความสุขที่เบ่งบานจากภายในจิตใจของเธอเอง